You're a part-time lover and a full-time friend. The monkey on your back is the latest trend. I don't see what anyone can see in anyone else. But
ง่วง วันนี้ไม่มี energy นะ วันนี้ vlog ก็จะเหนื่อยๆ
ตื่นเพราะว่าตื่นเช้าใช่ไหม
เอ้ย ใช่แต่ว่ารอกินข้าวก่อน
โอเค
ตอนนี้เวลาอ่าเก้าโมง
เก้าโมงเก้าโมง
Here is the church and here is the steeple. We sure are cute for two ugly people. I don't
วันนี้เราจะไป
ไปไหนฮะ
ไปไหนไม่รู้ไป
วันนี้อ๋อวันนี้เราจะไปเอสพลานาดรัชดากันค่ะ
เอสพนาดเอสพนาด
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปหางานหม่าล่าที่อาจารย์ตะเป็นคนสั่ง
Yes
แกเนาะ
ไม่แค้นเท่าไหร่ แต่ว่าสั่งเก่งเหลือเกิน แต่ว่า เอิม เงินก็ไม่ให้ อะไรก็ไม่มี แต่
โปรเจกต์หลักล้าน
อืม โปรเจกต์หลักล้าน แต่ว่าสมาชิกกลุ่มห้าคน เอาไง ให้กูทำไงก่อน สักพักลงอตาเห็น กูโดน คือถ้าอตาเห็นใช่ไหม อตาก็ต้องคิดได้แล้วว่าเด็กเหนื่อยขนาดไหน จริงๆคือ
ลงเลยลงก่อนเกตออกด้วย
เอา <chuckles> คือจริงๆแล้วอ่ะ งานมันใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่ควรให้เด็กห้าคนไง
อ่า
แล้วพอให้ห้า เออ ให้สักสามแสน ให้หนึ่งเซกไปเลย อ่ะ เมื่อกี้นิ้วบังกล้อง ตากล้อง หูไม่ดีเลย
เช้ามาก
I personify the endless under the phone, speaking like I'm bigger than my body. I personify the lack of freedom in your life. I'm sure she'll be gone in a
ไม่ยอมเหรอเกมเร็วเขาเลื่อนเลื่อนอีกแล้ว เด็กแบบพ่อแม่ปล่อยแล้วแบบ อ่าจับมือแล้วจับมือแล้ว
ช่วยอะไรอ่ะ แล้วฉันจะช่วยอะไร ช่วยยังไง
So why is this feeling on my chest? This must be my dream. Oh, wide awake before I found you. This must be my dream. I can't wait for you, boy. Wake me from my dream. Oh, what does all of that amount to? This must be my dream.
อะไรไม่แต่ว่าอันนี้มันหายไง
Can't fire on me, baby.
เพราะว่าสุดท้ายแล้วผักมันจะลงอยู่ข้างล่าง
Pipe down, you know, lover. Feeling 'cause you wanted to. Oh, and I thought it was a love, but I guess I must
แต่ว่า คอลลาเจนมันจะกักได้บางวันนี้สองอันมันเผ็ดหมดเลย
เออ มันดู
เออ งานงานย้าย
แต่ว่าอันนี้ดำด้วยนะ
สู้ไหมคะ
tell you about
ไม่เราต้องอยู่ฝั่งนี้
แทน
ให้กูคนเดียวเพราะว่ากูจะต้องทำไอ้นี่ใช่ไหมถูกไหมหน้าฟินแล้วทีเนี้ยแต่ว่าเฮ้ย อีฉากเปิดอะอย่างเงี้ย มันคือฉากเปิดอะ
ก็ก็ใช่ไงก็มองกล้องนี้เป็นหลัก
พิมพ์ถ่ายรูปเอา
เฉย
Up, up, down, down, left, right, left, right, B, A star. Just because we use cheats doesn't mean we're not smart.
เอานะเอายังหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะมา present final project นะครับโปรเจกต์ของเราเนี่ยมีชื่อกลุ่มว่า Emoji Film Creator นะครับแล้วก็พวกเราสามเอ้ยห้าคนในกลุ่มเนี่ยก็คือกำลังจะไป present นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะคลิปจะเป็นยังไง เอ้ย วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันโอเคเอิญตัดให้ได้นะ
ออมสวัสดีค่ะ มองไม่เห็นเลย
มองเห็นก็แปลกแล้วแหละ มึงลองเดินชน
เกือบแล้ว ใครวะ ใครวะ ใครวะ
I never know what to say. I fall into my old ways, but just please listen, okay? Cause I've been losing my brain. I'm only trying to have fun, so let's just fall in the sun. And I'ma turn twenty-one and just die.
นิดนึง
มึงอยากเล่น
November solves my problems, October just makes me wanna cry. Vision fading hella quick, so I'ma just go home and retire.
แบบมองกูด้วยสายตาละมุน
Oh, retire.
กลุ่มแรกชื่อกลุ่ม อารมณ์เหมือนแบบ นึกนึกอะไรไม่ออกอ่ะไอ้นายไอ้ไอ้ซุ้มนอนร้อนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาตัดไปตัดไป
ตีห้า
ไม่ใช่
เขาตกลงกันกับกู
อ้าวไม่ใช่
เจ้าเสื้อเรื่องที่หาบอ
มึงเปลี่ยนตอนไหนวะ
เจ้า
เสื้อ
ต้องเสื้อด้วย
เยย
ออกเสียงยาก ต้องเป็นต้องเป็นเสื้อแบบซอโซ่แหละอ่ะ เจ้าเสื้อเรื่อง
ตีหาบอ
อีหาบอ อีหาบอ ออกเสียงให้ได้นะ
แล้วว่าอะไรวะ
ไม่ใช้คำหยาบนะ
ไม่มีออ่างอาจารย์
ให้มันลงเสียง
Sit alone in silence while my body decays.
คนละยี่สิบห้านะเราเล่นยี่สิบบาท โบก็คือ ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราก็จบปีสองแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวเราไปต่อตืดๆกันดีกว่าเราถ่าย vlog ตืดๆดีกว่า
อ๋อคือเราต้องไปตื้อๆ
เออ
จบปีสอง
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันยังไม่สุดไงตอนเนี้ย
มันไม่ครบ
Before I leave my comfort zone, I should've.